37 ปีที่ผ่านมา พี่ได้รู้พี่ได้เห็นแล้วว่า ความสำคัญของการมีทหารคงไว้เนี่ย มีความสำคัญอย่างยิ่ง บางคนบอกว่าก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้รบแล้วจำเป็นเหรอที่จะต้องคงทหารไว้ แต่อย่าลืมนะครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รบแต่เราก็มีงานด้านการพัฒนา
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับรุ่นพี่อีกหนึ่งท่าน ในสังกัดกองพันทหารช่างที่ 111 กรมทหารช่างที่ 11 ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นี้ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตการรับราชการ และแนวทางในการปฏิบัติจนถึงวันเกษียณอายุราชการครับ
ยังมีความรู้สึกว่าใจหายอยู่เลย
อืม
นะว่า
เหมือนมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวนะชีวิตเนาะ
วันเวลามันผ่านไปเร็วมาก นึกถึงวันที่พี่ได้เดินเข้ามารายงานตัวกับ
ครับ
จ่ากองพันนะวันแรกที่เริ่มเข้ามา พี่มีความรู้สึกว่าโหวันนี้คือวันเริ่มต้นชีวิตรับราชการทหารที่เราใฝ่ฝันมานานพี่เองนั้น
ครับ
ทำงานเกี่ยวกับหนังสือตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มรับราชการมา
ครับ
ครับก็อยู่ในตำแหน่งของเสมียนส่งกำลังก็เป็นงานเอกสาร
ด้านเอกสาร อืมครับ
แล้วก็ผู้บัญชาก็มอบหมายให้ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่สวัสดิการกองร้อยมีหน้าที่ในการเบิกเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนของพลทหารแล้วก็เบิกค่ายาค่าเรียนให้กับกำลังพลเพราะฉะนั้นชีวิตของพี่นั้น
อืม
37 ปีอยู่แต่ในหน่วย แต่ก็ได้ผ่านพบกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่เขาปฏิบัติงานนอกหน่วยนะให้เราได้ซึมซับแล้วก็เห็นว่าพี่ๆคนที่ได้ออกปฏิบัติงานได้เสียสละเวลาส่วนตัวของเขาที่จากครอบครัวจากลูกจากเมีย เพื่อไปทำหน้าที่ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะด้านของการทำถนนสร้างอาคาร ช่วยเหลือน้ำท่วม แล้วก็จิตอาสา
ได้ช่วยด้วยครับ
ที่ผ่านมาทำให้เห็นรู้สึกว่าเป็นการเสียสละ
อ่า
ที่เขาจะต้องมาดูแลครอบครัวเพื่อที่จะไปทำงานให้กับประเทศ
ครับ
เพื่อพี่น้องประชาชน ถึงแม้ว่าตัวเราจะได้ไม่ได้ออกไปทำหน้าที่เหมือนพี่ๆน้องๆผมก็ทราบมาว่ามีการสามารถที่จะศึกษาต่อในระดับอนุปริญญาและปริญญาตรี
ครับ อ๋อเรียนต่อ ศึกษาต่อนอกเวลาราชการ
จนกระทั่งจบศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิทยาการการจัดการ
วิชาการราชการนะครับอืม
ครับ การมีครอบครัวนั้นมันมีภาระค่าใช้จ่ายเราสามารถที่จะเบิกค่ายาค่าโรงเรียนได้
ครับ
สามารถที่จะกู้เงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายปฏิรูปสีออมทรัพย์ทหารบกเพื่อเอามาแก้ปัญหา
อืม
ในครอบครัวได้ว่าเราควรจะมีบัญชีครัวเรือนไว้เพื่อตรวจสอบในแต่ละเดือนว่า
ครับ
เราใช้จ่ายไปเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเดือนนี้เราใช้จ่ายมาก เราก็จะต้องควบคุมอายุอย่างพี่เนี่ย60 ปีแล้ว ซึ่งจะต้องผ่านการสูญเสียเริ่มรับราชการไม่นาน บิดาก็เสียชีวิตเพราะนั้นจะมีเงินจากฌาปนกิจทบ
ครับ อืม
เอามาเพื่อให้เรานั้นสามารถจัดการงานศพ
ครับ
อยากเชิญชวนให้น้องๆเข้ามา รับราชการไม่ว่าจะเข้ามาใน เส้นทางไหน
ครับ
จะเข้ามาจากพลทหาร
ครับ
แล้วก็มาสมัครต่อแล้วก็มาสอบเป็นนักเรียนนายสิบ เข้ามารับราชการท่านจะได้ภาคภูมิใจ ว่าท่านก็ เป็นคนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ สามารถที่จะพัฒนาประเทศได้ท่านจะมีความภาคภูมิใจว่าท่านก็ได้ เป็นกำลังพล หลักของชาติ ซึ่งหลังท่านได้ปลดไปแล้วท่านจะได้มีความภาคภูมิใจและสามารถที่จะบอกเล่าให้ลูกหลานฟังว่า ท่านก็เป็นคนหนึ่ง ที่ได้พัฒนาประเทศชาติอีกไม่กี่วันเราก็จะ สิ้นสภาพของการเป็น ข้าราชการ ทหารก็จะไปสู่ของการเป็นข้าราชการบำนาญ
อาจารย์บำนาญ
ครับความรู้สึก คิดถึงน้องๆคิดถึงกองพัน
ครับ
ที่เรารัก มี บุญคุณกับเราทำให้เราเนี่ยอยู่ ถึงทุกวันนี้ได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีได้และอยากจะฝากน้องๆ
ครับ
ที่ยังรับราชการอยู่
ครับ
อยากให้น้องๆปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดีเป็นน้องที่ดี ที่เชื่อฟัง พี่ๆ
ครับ
คำสั่งสอนของพี่ๆที่ดีที่เขาแนะนำคำสั่งสอนของผู้บัญชาตามระดับชั้นที่แนะนำหลังจากเกษียณแล้วน้องก็จะเป็นกำลังพลหลักที่ดีเป็นตำนานที่ดีสำหรับกองพันทหารช่างที่111ครับ